มาถึงแล้วนะครับ ลานกางเต็นท์ชมวิว โฮมสเตย์ครับ เดี๋ยวเรามา set up แคมป์กันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีโอกาสมากางเต็นท์กันที่จังหวัดกาญจนบุรี นั่นคือไร่ชมวิวโฮมสเตย์ครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์อยู่เหนือเขื่อนศรีนครินทร์เลยครับ สำหรับลานกางเต็นท์แห่งนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับไร่ยาแย้มแล้วก็บ้านรักฟ้าด้วยกันครับ โดยคิดค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อคืน และที่นี่มีไฟให้เสียบด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่นี่วิวงดงามจริงๆครับ
ดูวิวกันช่วงหกโมงเย็นครับ ดูสิครับ อือหือ โอ้โห งดงามมาก ตอนแรกนึกว่าเหมาลานครับ แต่วันนี้ ปรากฏว่ามาอีกสี่เต็นท์นะครับ ขออนุญาตสอบถามคุณลุงหน่อยครับ เดี๋ยวคุณคุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ธีระครับ
คุณธีระนะครับ
สำหรับคุณลุงธีระจะเป็นผู้คอยดูแลลานแห่งนี้ครับ
ปักหมุดใน Google Map ได้เลยนะครับ
ครับ
โอเคครับ อย่างเนี่ยเขาจะทำเป็นแคร่ไว้นะครับณจุดอย่างนี้ อย่างจุดนี้ก็แคร่ใหญ่หน่อยประมาณสามคูณห้าเมตรครับสำหรับเต็นท์ใหญ่ แต่ถ้าเต็นท์เล็กๆไม่มีปัญหาเลยได้หมดเลย ตรงนู้นวิวดีด้วย แล้วก็ได้ร่ม
สามคูณ
สามคูณสามโอเค ได้ร่มเงา ห้องน้ำก็มีตรงนี้มีอยู่สองจุดนะครับ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ อ่าเป็นห้องน้ำ ส่วนตรงนู้นคือที่เห็นต้นมะพร้าวตรงนู้นคือไร่ย่าแย้มนะครับ อืม ก็เป็นมุมสูงกว่าไร่ย่าแย้มอีกทีหนึ่ง เนี่ย เรียกว่ามองเพลินๆนึกว่าอยู่บนเกาะ เหมือนอยู่เกาะเลย แล้วตรงนี้เป็นทะเลเวิ้งอะไรเงี้ยเวิ้งอ่าวอะไรเงี้ยโอ้สวยงามมากนี่คือเขื่อนศรีนครินทร์ใช่ไหมครับลุง สวยงามมากนะครับ
ที่นี่ยังมีนกเงือกอยู่นะครับ
อ่าใช่ถ้าพูด
ตอนเช้าอาจจะได้ยินนกยุงร้องอยู่ในหุบนี่ครับ
เออ ถ้าพูดถึงนกเงือกเหมือนเหมือนผมเห็นอยู่นะ
ครับใช่ครับ
เออ ตอนมาก็ก็เช็คอุณหภูมิกันอยู่นะฮะว่า เอ๊ะตอนแรกว่าจะไปปากช่องหรือจะมาฝั่งนี้ดีจริงๆอุณหภูมิใกล้เคียงกันปากช่องก็เย็นเหมือนกัน ไม่ผิดหวังครับชอบมากสวยงามมากครับ
สำหรับใครที่กางเต็นท์บนแคร่ต้องผูกเชือกแทนการตอกสมอนะครับ
ตอนนี้หกโมงเศษๆแล้วอากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะครับ วันที่ผมมาวันนี้คือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ ปีสองห้าหกแปดนะครับ ก็คือจริงๆแล้วหมดช่วงฤดูหนาวแล้วล่ะครับก็คือเริ่มเข้าฤดูร้อนละ แต่วันนี้ นี่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกเย็นนะแต่กลางวันอาจจะมี อบอ้าวอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ช่วงเย็นโอเคเลยนะ นี่นี่ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็ต้องรีบเตรียมตัวอาบน้ำกันบ้างแล้วเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวกลางคืนมันเย็นมาก วิวสวยมากครับดู เหมือนอยู่เกาะเลย อืมแต่อากาศเย็นสบาย มาดูกันว่า วันนี้มีอะไร
อื้อหือกลิ่นกุ้งหอมมากเลย อยากให้ดูพระจันทร์คืนนี้ ดูสิครับ เฮ้ย ทำไมมันสีแดงอ่ะ เฮ้ย
เขียวไปหมด กินจนเป็นเคนโละไปแล้วนะเนี่ย ไหนดูตาดิ ตาโปนยัง
น้ำได้แล้วอุณหภูมิ
ตาโปนยัง
ต้องเอาชาเซนคนเขาบอกว่าไม่ควรเกินสิบห้าวินาที
เกิดแล้วเป็นไร
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอา คนเป็นรูปตัว เอ็ม นะ อืม
คนเป็นรูปตัวไอได้ปะ
แล้วแต่ขนาดนั้น อ๋อ
แก้วฟ้าเชียฟ้าเขียว สุกยังวะ ฝั่งนี้ไม่น่า อือ
อือหือ อื้อหือ
รสชาติเป็นไง
อร่อยอ่ะ
มีกลิ่นอะไร
ถั่ว
อ๋อไม่กลิ่น
ลอยมาเลย
ไม่ใช่กลิ่นหญ้าใช่ไหม
อือหือ มันช่างดีจริงๆเลย หอม อันนี้เป็น ยูเก้นนะ
ยูเก้นแต่ตักใส่กล่อง ใส่กระป๋องไอ้เนี่ยดิ
อ่าแล้วกระป๋องเบอร์หกมา
กินกับขนมปัง
ส่วนตรงนี้คือเป็นโซนด้านในนะครับ นี่ โอเคเลยนะ โอเคเลยนะครับ นี่ก็มีคนมากางอีกหนึ่งเต็นท์นี่ผมกำลังจะกลับแล้วนะครับแต่ มาถ่ายด้านในให้ดู วิวดีเลยนะเนี่ยดูดิโอ้โห เมื่อคืนก็มีคนมากางเต็นท์ตรงนี้ ดูสิครับ โอ้เนี่ยกางตรงนี้นะ ก็ดูวิวเลยครับ สุดยอดนะ โอ้ อือหือ ห้องน้ำก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็เป็นตักอาบนะ อากาศเย็นๆตักอาบก็โอเคอยู่นะ ก็จะมีสองห้องครับแล้วมีตรงบ้านหลังนี้อีกห้องหนึ่ง มะขามเป็นไงบ้างรีวิว
อร่อยมาก
รีวิวสถานที่หรือรีวิวมะขาม ที่มีมะขามอร่อยมาก นี่เก็บกับตัวนี้เลย อันนี้ได้ป่ะ
เด็ดไม่ถึง
โอ้เดี๋ยวดึงให้ถือ นี่ เดี๋ยวลองดูดิ โอ้
โอ้ยอันนี้เป็นมะขามหมูเลย รู้จักกันมะขามหมูไหม
โอ้โหดูดิน่ากินนะเนี่ย
อืมอร่อยอ่ะเอาอีกได้ไหม
อ๋ออีกอีกนี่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  ได้ปะ
อืม
เล็กๆเนี่ย
อืมอร่อยจังเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่มีลูกเลย ลูกค้ามารอทำไงอ่ะ เดี๋ยวขอแบ่งให้เขาชิมสักหน่อยไหมเขาจะขอแบ่งซื้อหน่อย
ขึ้นแล้วครับ เขาเก็บใส่กระเป๋าเขา
อุ้ยสูงสูงปี๊ด
ลองปีนไหม
ไม่
นี่เขาต้องผูกเชือกมัดกับตัวบันไดไว้นะกันพลาด
อ่า
อืม อย่างนี้ก็จะไม่พลาด รอมะขามเองครับนี่ เจอมืออาชีพ ปีนขึ้นไปเก็บเราเลย ขอซื้อต่อลุงเลยครับ
โอเคไว้มาใหม่อีกทีนึง ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณคุณลุงธีระจากไร่ชมวิวด้วยครับที่ช่วยจัมแบตเตอรี่รถยนต์จนเราสามารถกลับบ้านได้ครับ เพื่อนๆลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบเหนือเขื่อนกันดูครับรับรองประทับใจแน่ๆครับ ส่วนช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับว่าเราจะไปกันที่ไหนส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย